ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่วัดป่าดอนป่ากล้วยเนาะค่ะเนาะก็มาตามตัวเลขตามแนวทางกับไอ้ปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะเนาะ กะตามต้องงวดแอดก็ได้ตามมาแล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้ก็ กะว่าจะมาโค้งสุดท้ายนะคะจะสิโค้งสุดท้ายดีว่าไปต้องไปถามสอบถามปู่เพิ่นเนาะก่อนนะคะว่า มื้อนี้ปู่เพิ่นสิให้โค้งสุดท้ายหรือเปล่าหรือว่าปู่สิเน้นโตดีโตเด็ดโตใดให้เน้นๆให้นะคะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่หรือว่าไปตามแนวทางกันกับปู่นะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเนาะจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารหรือว่าตัวดีตัวเด็ดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะ ค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการ แล้วก็ถามแนวทางกับปู่เพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นจะเน้นให้ตัวใดนะคะ ค่ะก็เข้ามาตามแอดมาเลยค่ะ
กราบนมัสการค่ะปู่
เดินบุญ
ป่านนี้ปู่บ่เขียนใส่สมุดดิบัดนี้ <laughs> เขียนใส่ปาก
เขียนใส่มือ
เขียนใส่มือให้เลยดิบัดนี้
มันออก หนึ่งห้าเก้า ไหม
กอพ่อค่ะ
ปู่บ่แม่นพ่อข้อกอพอค่ะ อืม ก็ไม่ความ
กอไก่ค่ะปู่
เลข
เดือน
ปู่พ่อสอแม่
เลขจะมาตัวเก่า
กุมภาไหมปู่
พ่อสอสัน
งวดนี้คือว่าว่าฟันธงเลย ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเม็ดสองเม็ดเม็ดเดียว
โค้งสุดท้ายเลยบ่ค่ะปู่
อ่า
เป็นโค้งสุดท้ายแล้วบ่ปู่
โค้งสุดท้ายเลย
อ่าปู่เน้นให้เลยค่ะ
ค่ะ
เป็นเดือนกุมภาเด้อพี่น้องค่ะ
เก้า
ปู่เพิ่นเขียนผิดค่ะ เป็นพ่อข้อ
สาม เจ็ด เม็ดเดียว
เว้าปู่เพิ่นก็บ่ได้ยินค่ะ
อ่า อ่ามา ก็เม็ดเดียว เม็ดเดียว สามเจ็ด เจ็ด เก้า เก้าสาม เก้า ห้า เก้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ดวง ลอง
อ๋อ
หัวขึ้นหัวลง
ตีลังกาติปู่
ห้าเก้า ปีหกห้าอีกแล้ว
เก้ากับหกกับตัวเดียวกันนะคะ
ตัวเดียวกัน มีแค่นี้
ค่ะ
อ๋อ ปู่เน้นให้แค่นี้แล้วเนาะค่ะบัดนี้
อ่านี่คือให้ให้โค้งสุดท้ายเลย
วงกลมให้แล้วเนาะค่ะปู่
ให้โค้งสุดท้ายเลย บ่ต้องเว้าอีหยังมากมายหลาย
ค่ะ
ค่ะ
เข้าก็ได้เลย
หนึ่ง
ได้สร้างได้แปลงพี่น้องเฮา
หนึ่งกุมภาเด้อค่ะ พี่น้อง ปู่เพิ่นเขียนหนึ่งพฤษภาเนาะค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดแก่ข้าวหนึ่ง
กอพอ
ค่ะ หนึ่งกพนะคะ
ผู้ให้ซ้ำนี้มีเท่านี้ สิคือเพิ่นก็สร้างบ่คือเพิ่นก็ตามเพราะว่าเฮาให้ตั้งแต่มื้อนั้นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวที่วงกลมไว้เด้อค่ะ พี่น้องก็เป็นโปเป็นตัวที่ปู่เพิ่นเน้นๆให้นะคะ
คือชุดนี้สามารถได้เบิดบนล่างปูบ่ประมาท
ค่ะ
อ๋อ บนล่างได้
ค่ะ
เออไม่เอาบนล่างให้ให้คือว่าให้สองชุดแต่กันไว้เฉยๆ
แม่นบ่ค่ะปู่ กลับด้วยเนาะปู่เนาะ อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็ห้าเก้าก็หกเก้าห้าเก้าเก้าห้า
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่า
ปู่กลับให้พร้อม
ปู่ปล่อยตัวตรงเลยเก้าห้าหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เก้าสามเจ็ด
เก้าห้าหนึ่ง เก้าสามเจ็ด
ไม่รู้ว่าจะมาบนหรือล่างไม่นี่ก็ตามแต่ว่าอยู่ในวงกลมอีกรอบนี้มันจะไม่เข้าไหม
อือฮึ
ค่ะ
อืม
อ๋ออยู่ในวงกลมอีกเนาะค่ะเนาะ
เอาหัวขึ้นก็เก้าเจ็ด เอาหัวขึ้นก็เก้าหกอัน
ค่ะ
จ้ะ
เดียวกัน
ค่ะ
อ่า
ก็
คือเลขอยู่ในนี้
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เป็นเลขอยู่ในเบอร์โทรพร้อมเนาะค่ะ
ครับ
ปู่เนาะ
อืม
ปู่ฝันดีบ่ค่ะ
เอ่อชอบตัวไหนเอาเลย ชอบตัวไหนเอาเลย แต่เอาไว้ให้แล้ว
ค่ะ ฝันดีบ่ค่ะปู่
ฝันดีอยู่
ว่าฝันว่าจั่งใดเล่าให้เลยฟังแหน่ค่ะ
ฝันดี เออฝันว่าได้ขี่ช้างสามตัวคือเก่า
โอ้ขี่ช้างสามตัวคือ
อุ้ยสี่สั่ง
อืม
เก่า พี่น้องก็ฟังปริศนาของปู่เนาะค่ะ
ช้าง ขี่แต่ตัวเก่าแท้ว่าซั่นว่า
อ๋อ ค่ะ
เออโตนขึ้นโตนลงอยู่ช้างก็ได้
ค่ะ
เออช้างมันก็สิเป็นหยังล่ะเป็นเก้าเป็นเจ็ดไปซั่นตัวเพิ่นตีไป
ค่ะ แม่นอยู่ปู่
แต่ว่าปูกันไว้แล้ว
อืม
ค่ะ
เออถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายให้เลย
ถือว่า ค่ะ โค้งสุดท้ายให้เลยเนาะปู่เนาะค่ะ
เออ แม่น
ตัววงกลมนี่แหละเนาะ
เออเป็นโค้งสุดท้ายได้ก็ได้ไปเลย
ค่ะ
บ่ได้ก็เพิ่นบ่เซาดอกเพิ่นขายคือเก่า
ค่ะปู่
จ้ะ
<laughs> เพิ่นเพิ่นหมุนอยู่คือเก่าติค่ะ
ค่ะ
แม่นพ่อแม่ตายจาก
อืม
นี่เนาะค่ะพี่น้องเอฟซี
แล่นนำก้นปู่
ก็แคปหน้าจอไว้เด้อปู่ก็ได้วงกลมให้แล้วเนาะค่ะปู่ก็ให้แนวทางฟันธงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องโค้งสุดท้ายพร้อมค่ะ
เออเลี้ยงไว้ เออเพิ่นสิให้โชคตัวนี้
ที่ปู่วงกลมให้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ปู่ก็ฝันดีด้วยว่าได้ขี่ช้างสามตัวแบบปู่ ค่ะ
ขี่ช้างสามตัวค่ะ
ให้
ขี่ช้าง
ให้สามให้สามตัวสองชุด เป็นชุดบนชุดล่าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ฝันว่าได้ขี่ช้างสามตัว
เออ ฝันมาได้ขี่ช้างสามตัวตัวเก่าอีกแล้ว
ค่ะ ตัวเก่าแม่นบ่ปู่
เออ สร้างก็จะเป็นหกเป็นเก้าเป็นเจ็ดสร้างสามตัว
ค่ะ
ค่ะ
คือเก่าว่าปีนี้ก็สิปีหกห้าคือเก่า
ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วก็ฝันเนรมิตได้
งวดที่แล้วก็ ตีลังกาติ
จังซี่ล่ะเนรมิต
อืม
เรียกเนรมิตเท่าเรียกฝัน
ค่ะ
แล้วแต่เพิ่นสิพาว่าได้อเพิ่นเขา
อันนี้เป็นเลขฝันแม่นบ่ปู่หรือว่าเลขคำนวณอิหยังค่ะ
อ่าฝันผู้ผู้ฝัน เออฝันตัวเก่านั่นล่ะฝันที่ให้ไปแต่พุ่นล่ะเออ
อ๋อ ค่ะ
มื้อแรกออกให้เลยให้ไปแล้วก็ฝันจังซี่คือเก่า
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ต่องวดพู้นเนาะค่ะ ปู่เนาะ ค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเด้อค่ะเด้อนี่ก็เป็นแนวทางจากปู่เพชรรุ่งไฟเนาะค่ะ ดอนกล้วยเนาะค่ะเนาะที่ปู่วงกลมให้ก็คือตัวเน้นๆนะคะ แต่ไอตัวที่ว่าจากเลขโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะก็มาตรงกับเลขที่ปู่เพิ่นลงไว้ให้เนาะค่ะ จากความฝันนะคะ ความฝันก็มาตรงกับเลขที่ปู่เพิ่นลงไว้ให้คือเก่านะคะขี่เอาขี่ช้างสามตัวนะคะ คือเก่าว่าซั่นค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านนะคะ ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะวิเคราะห์ดีๆก่อนการลงทุน อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะนี่
โอ้ สองตัวเนี่ย
ค่ะ
สาม
ค่ะที่ปู่เพิ่นสี่เนาะค่ะเนาะ
อือค่ะ ค่ะ พี่น้องก็เบิ่งเอาเนาะ
ค่ะ เบิ่งเอาค่ะ เอาไปพิจารณานะคะ มักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนข่าวข้อมูลข่าวสารจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ
มันต้องซ่อมตัว
ค่ะ
อืม
ไทยบ่เดี๋ยวนี้
อันนั้นกำลังเว้า
โอ้เลย
ค่ะพี่น้องก็ถืกอกถืกใจก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ที่ปู่เพิ่นวงกลมไว้ให้นะคะเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็พ้อกันคลิปหน้าค่ะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องข้อมูลข่าวสารตัวดีตัวเด็ดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้แฟนช่องทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี ทุกๆคนโชคหมานกันทุกคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ